Mitsubishi PAJERO Sport ครับอันนี้ลูกค้า เข้ามา ให้ติดตั้ง ชุด control พวงมาลัยนะครับผมสำหรับเพิ่มเสียงเปลี่ยนเสียงนะครับ กับจอ Android นะครับของเดิมไม่มีมานะครับของเดิมจะเป็นมาแบบนี้นะครับ ครับผม อันนี้ก็ทำการติดตั้งเรียบร้อยครับ เดี๋ยวลองมาดูครับใช้งาน นะครับ
เรื่องราวที่ผมจะเล่าเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับหลวงปู่ทวดแห่งวัดช้างให้นะครับ
อันนี้เพิ่มเสียง ครับ อันนี้ลดเสียง ครับ
เรื่องราวของหลวงปู่ทวดนั้น
เพิ่มเสียง
หลายคนมองว่า
ลดเสียงเปลี่ยนเพลงเดินหน้าครับ
มีความซับซ้อน
เปลี่ยนเดินหน้าเป็นช่องครับ อันนี้ถอยหลัง ครับ
สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่
ถอยหลังใช้ได้ทุกปุ่มครับ แล้วก็อันนี้โหมดนะครับโหมด
หนุ่มคงกระพัน Official ครับ
นี่ครับโหมด
และนี่คือ
ก็เลือกเอา ครับ ใช้งานได้ครบทุกปุ่มนะครับสำหรับ Mitsubishi Pajero รุ่นที่ไม่มีปุ่ม control พวงมาลัยมาครับสามารถเข้ามาให้ติดตั้งได้นะครับผมลูกค้าซื้อของมาก็รับติดตั้งนะครับผม ครับผม สนใจก็ทักเข้ามาได้ครับผม ใช้งานได้ครับอันนี้เป็นของเทียมนะครับไม่ใช่ของแท้ก็ใช้งานได้นะครับ หรือบางท่านอยากได้ของแท้ก็ติดต่อเบิกที่ศูนย์ได้เลยครับผมแล้วนำมาให้ทางร้านติดตั้งได้นะครับ โอเคครับผม อันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยดีครับผมเทสระบบเรียบร้อยใช้งานได้ครบทุกปุ่มครับผม โอเคครับผมขอบคุณครับ